สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกับ MAILY BAN BAN อีกไหมแล้วเนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้ค่ะพี่น้องเก็บไข่ไก่มาได้ว่าสิบ่ถ่ายวิดีโอกะ เห็น เออคิดฮอดพี่น้องนะคะพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้เห็นน้ำเนาะค่ะเนาะว่ามันเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ เออ เดี๋ยวก่อนอันไข่ไก่นี่เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะนี่บ่แม่นมือเดียวเนาะค่ะเนาะอันนี้สองมือมือที่เช้านี่มาเก็บได้ห้าเนี่ยตอนนี้เก็บได้ห้าฟองเนาะค่ะเนาะ กับของเมื่อวานนี่น้ำค่ะพี่น้องอันนี้รวมกันมันก็เลยได้หลายเนาะค่ะเนาะเพราะว่าช่วงนี้เขาก็ ไก่เฮาเขาก็ไข่น้อยลงอย่างที่เว้าให้ฟังแล้วค่ะเขากำลังผัดฝนคนเนาะค่ะเนาะ คนเขาเปลี่ยนคนเขาไปที่นี่เขาก็เออสิไข่เฮาน้อย น้อยลงนะคะพี่น้องค่ะนี่ เลี้ยงไก่ก็มีความสุขค่ะพี่น้องอยู่ใน อันสถานการณ์โควิดแบบนี้เนาะค่ะเนาะเฮา มีไก่เลี้ยงบ้านละสี่ห้าตัวก็ดีค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็จะได้มีไข่ไก่สดๆไว้กินเนาะค่ะเนาะอีกอย่างนึงไก่มันเลี้ยงบ่ยากค่ะพี่น้องค่ะบ่มีไก่ผูมันก็ไข่ ถ้ามันเป็นไก่ไข่เนาะค่ะเนาะบ่มีไก่ผูมันก็ไข่แล้วก็ประตูนี่อยู่บ้านใส่ประตูอัตโนมัติเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เฮาบ่ต้องมาคอยระแวง เอ่อว่าเฮาสิลืมปิดประตูเปิดประตูให้เขานะคะพี่น้องเพราะว่าเอ่อถึงเวลามันสิเปิดปิดเองเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ประตูถึงเวลามันก็สิเปิดปิดเองเฮาก็ จริงๆมันมีรีโมทให้นำค่ะพี่น้องค่ะเขามีรีโมทให้พร้อม สั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตค่ะพี่น้องเคยบอกไปแล้วล่ะแต่ว่าผู้ใดที่เอ่อ เอ่อ หอก็มาติดตามเนาะค่ะเนาะเอ่อ MAILY BAN BAN กะบ่ฮู้บ่ทันได้ฮู้บ่ทันได้เห็นนะคะพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจเลี้ยงไก่เนี่ยเฮาบ่ต้องไป ไปเอ่อ ถึงแม้ว่าเฮาบ่มีเวลามาปิดประตูเปิดประตูให้เขาเนาะค่ะเนาะแต่ว่า เฮาก็ยังเลี้ยงไก่ได้ โดยที่เฮาใส่ประตูอัตโนมัติโตนี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะประตูอัตโนมัติถ้าไก่ไปยืนอยู่หม้องนั่นเนาะค่ะเนาะมันสิมีแสงเลเซอร์มันสิมันสิบ่หนีบไก่ดอกค่ะพี่น้องประตูมันถ้ามันถึงเวลาปิดถ้ามันมันไก่ยืนอยู่หม้องนั่นหรือไก่กำลังเข้ามามันก็สิเปิดให้คือเก่าค่ะ
ค่ะผู้ใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตได้นะคะพี่น้องมันตั้งเวลาได้ค่ะพี่น้องส่วนตัวอยู่บ้านนี่สิตั้งเวลาประมาณหกโมงเช้าให้เขาเปิด เออหกโมงเช้าประตูเขาก็สิเปิดทุ่มนึงน่ะเขาก็ มันก็สิปิดค่ะพี่น้องสิตั้งปิด เดี๋ยวอย่าเปิดให้พี่ปิดให้พี่น้องเบิ่งอ่ะ นี่เห็นบ่คะประตู มันมีประตูแบบนี้น้องค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดบ่ทันได้ฮู้ก็ เอ่ออาจจะเป็นข่าวดีเนาะค่ะเนาะสำหรับสำหรับคนที่อยากเลี้ยงไก่มีความสุขเนาะค่ะเนาะหาความสุขใส่ตัวเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะอยู่ในบ้านในช่วงเอ่อโควิดมีความสุขกับการเลี้ยงไก่ อยู่กับสวนปลูกผักกินเองผักปลอดสารบ่คะเฮาปลูกกินเองเลยเห็นบ่มันปิดปิดอัตโนมัตินี่ มันปิดแล้วบ่เฮาถ้าอยากเปิดเฮาก็กดเปิดได้ค่ะพี่น้อง กดเปิดมันก็เปิดได้แต่เราก็ตั้งตัวนี้นี่ตัวนี้เป็นโปรแกรมตั้งเวลาเปิดปิดอันนี้ตั้งไว้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะแฟนตั้งให้แล้วเรียบร้อยอันนี้คือมามามาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพื่อว่าผู้ใดสนใจเนาะค่ะเนาะว่าเลี้ยงไก่มันเป็นภาระจริงๆบ่ได้เป็นภาระค่ะพี่น้องค่ะ นี่อาหารเขาก็เอาไว้เลย อาหารเนี่ยเอาใส่คอกเอาห้อยไว้เลยค่ะพี่น้องโอ้ถ้าเลี้ยงสี่หาตัวนี่อยู่ได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นละค่ะอยู่บ้านนี่ อยู่ได้อาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะเต็มนี่เนี่ยใส่ได้อยู่อาทิตย์หนึ่งก็มีไก่อยู่ประมาณสิบสิบ สิบสามตัว ถ้าผู้ใดเลี้ยงไก่สี่ห้าตัวนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยแทบสิบ่เปียงเลยหัวอาหารนะแทบสิบ่เปียงเลยค่ะ อยากให้พี่น้องชวนพี่น้องมาเลี้ยงไก่หาความสุขใส่เจ้าของเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีไข่สดๆกินแล้วก็มีผัก ปลอดสารเพราะว่า ผักปลอดสารเนี่ยเขาก็เอามูลไก่ อันไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยเนาะค่ะเนาะเนี่ยบ่ให้ออกมาบ่ให้ออกมาบ่ออกมาบ่ออกมาลูกบ่ออกมาบ่ย่างเล่นดอกมื้อนี่บ่มีเวลาเดี๋ยวสิ สิได้บ่มีเวลามาเฝ้าเขาเนาะค่ะเนาะเฮา บ่ มื้อนี้เวียกหลายทำความสะอาดหยุดงานค่ะพี่เนย มื้อนี้หยุดงานแต่ว่างานบ้านก็หลายคือกัน เห็นบ่คะเนี่ย นี่ สะดวกสบายค่ะพี่น้องแนะนำให้พี่น้องใส่ประตูอัตโนมัติ ก็อาจสิแพงนะจากน้อยแต่ว่าเฮาก็ใส่เอ่อซื้อเที่ยเดียวมันก็คุ้มนะคะพี่น้องคะสำหรับคนที่พอมีกำลังเนาะค่ะเนาะสำหรับคนใดที่เอ่อ เอ่อ เอ่อยังบ่ทันได้มีกำลังก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องก็บ่บ่จำเป็นว่าเฮาต้องมีประตูตัวนี้เนาะค่ะเนาะนี่เฮาก็มาเปิดปิดเขาเอาหรือว่าซั่นเฮาก็เฮ็ดคอกใหญ่ๆให้เขาแล่นเล่นอยู่ในนั้นก็ได้ค่ะพี่น้องบ่จำเป็นอันนี้บ่จำเป็นอันนี้คือแนะนำมาซื่อๆเนาะค่ะเนาะแนะนำว่าเออสำหรับ มันมีแบบนี้นะจังซี่เฮาก็ ก็บางคนหลายๆคนอาจสิบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ อืม นี่ พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้เข้าฤดูใบไม้กำลังเปลี่ยนสี เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอัน ตอนนี้กำลังงามเลยค่ะพี่น้อง จะพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะเก็บไข่ไก่แล้ว เก็บไข่ไก่แล้วว่าสิไปเก็บผักไปกินกับอัน ขนมเส้นมื้อนี้เฮ็ดขนมเส้นค่ะพี่น้อง ขนมเส้น ไปเก็บผัก หน้าบ้าน ไปกินกับขนมเส้น ปิดประตูไว้ เพื่อความปลอดภัยของไก่เรา <laughs> เห็นไหมคะเนี่ยน่ะเห็นไหมคะไข่สดๆแล้วนะเขาอะไข่สดๆแล้วอันนี้เอาไว้ขายนะคะเนี่ยกินกินบ่ทันค่ะพี่น้องเอาขาย มื้ออื่นเพิ่นก็สิมาเอา บ่เป็นมื้ออื่น มื้อวันอังคาร มื้อวันอังคารเพิ่นสิมาเอาอืมแล้วมื้ออื่นนี่เพื่อนร่วมงาน สั่งไว้วันจันทร์วันจันทร์ให้เอาไป ให้เพิ่น ชีวิตเรียบง่ายอยู่กับไก่กับสวนค่ะพี่น้องเบิ้งสิพาพี่น้องเบิ้งอันนี้เบิ้ง เห็นบ่คะเนี่ย เห็นบ่ อยู่ในออสเตรียค่ะพี่น้องคะตอนนี้ บรรยากาศตอนนี้เห็นภูเขามันสวยอดใจบ่ไหวอยากให้พี่น้องเบิ้งไปนำกันค่ะความสวยเฮามาเก็บเกี่ยวเอาความสวยเก็บเกี่ยวธรรมชาติ เนาะค่ะเนาะอันสวยงามพี่น้องเฮาอยู่กับธรรมชาติจริงๆธรรมชาติสวยสวยงามกว่าที่เราคิดเนาะค่ะเนาะ สวยงามกว่าที่เราคิดอีกเยอะเบิ้ง กลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ภูเขาเขียวๆได้กลายเป็นจังซี่ไปแล้ว อืม เห็นไหมคะ บริเวณรอบ รอบบ้านเนาะค่ะเนาะนี่ รอบเอ่อไก่ไข่ รอบบ้านเฮานั่นล่ะวิวสำหรับไก่ไข่อารมณ์ดีเฮา นี่ บรรยากาศตอนนี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งไกลๆ นี่ก็เก็บกวาดไปแล้วนะคะเนี่ยรถมาใหม่ค่ะพี่น้องอันนี้รถมาใหม่กวาดไปแล้ว เห็นไหมคะ เบิ่งความสวยงามของธรรมชาติไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ออสเตรียค่ะพี่น้องค่ะอยู่ออสเตรียเพื่อพี่น้องอยากมาเที่ยว นี่ ออสเตรีย ช่วงหน้านี้เนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องสวยงามเนาะค่ะเนาะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามก็ นี่แหละค่ะเดี๋ยวก้อนเขาสิร่วงโรยไปใบไม้ก้อนเขาสิร่วงโรยโรยไป ก็ เอาไม้พี่น้องเบิ่งสะก่อนเพราะว่ามันผ่านไป เนี่ยผ่านไปแค่จากมือเองสองสามมือที่ถ่ายคลิปไปแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งตอนนี้แตกต่างกันบ่คะนี่ แตกต่างกัน ใบไม้เหลืองส้มเต็มภูเขาแต่แต่ตั้งแต่ต้นไม้ต้นนี้ก็ยังเหลืองแล้วนะคะพี่น้องค่ะนี่เห็นบ่ เหลืองแล้ว อืม เดี๋ยวจักน้อยก็ร่วงโรยไป หมด แล้วมองนี่เขาก็สิได้เอามาปิดด้วยค่ะพี่น้องเอาผ้าเทปมาปิดบ่ให้หิมะมันพัดเข้าไปหาตู้เย็นหา อีหยังเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะ งานของเฮาต่อไป อืม อืมบ่ค่ะ ป้าค่ะพี่น้องบัดนี้เนี่ยไปเก็บผักหน้าบ้านกันเก็บผักหน้าบ้านไปกินกับขนมเส้นเนาะค่ะเนาะ
ก็จะมีสะระแหน่น้ำเนาะค่ะเนาะเก็บสะระแหน่ ไปกินกับขนมเส้นน้ำค่ะพี่น้องค่ะ สะระแหน่นี่ก็บ่ตายค่ะพี่น้องปีหน้าเขาก็โป่งขึ้นมาใหม่ ถ้าเขาอันถึกหิมะนะเหมือนขับเขาว่าเขาเขาสิตายแต่ว่า เขาบ่ตายเลยค่ะพี่น้องปีหน้ามาโป่งไม้ไหมคือเก่า ใส่บ่แม่แพร่ไว้ยังขนาดเลยค่ะพี่น้องนี่ ส่วนนี้หน่อยแต่ว่ามีมีหลากหลายอย่างค่ะพี่น้องมีหลายอย่าง เป็ดเตอร์ซีเรียนคล้ายๆผักซีไทยค่ะพี่น้อง เอาไปนำไปกินกับขนมเส้นมื้อนี้กินกับขนมเส้นผักหลายๆเนาะค่ะเนาะ ผักหลายๆกินกับขนมเส้นค่อยแซ่บ พี่น้องว่าบ่ ได้รสชาติแบบฟีลลิ่งคือบ้านเฮานี่นะ อืม แตงหน่อยมีบ่ แตงหน่อย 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 เก็บแตงหน่อยไปกินกับขนมเส้นนะ โอ้พี่น้องแข็งๆก็มีหลาย
แตงน้อยแตงน้อยค่ะพี่น้อง อ่ะเฮาก็ พอก่อนนะคะเนาะเอาส่ำนี้ก่อน อันนี้เป็นผักที่เราเก็บมาได้เนาะค่ะเนาะเบิ่ง <laughs> ไข่ไก่กระบอกองุ่นดอกไม้ แล้วก็ลาดิเชน เห็นไหมคะ เดี๋ยวไปกินกับขนมเส้นผักเขานะคะเนาะ กินกับขนมเส้น ขนมจีนมื้อนี้ อันนี้ก็ยังบ่บ่ทันได้เหี่ยวเนาะค่ะเนาะยังยังอยู่เบิ่งพี่น้องเฮ็ดได้หลายมื้อแล้ว ยังอยู่อยู่ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย